สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมท่านลูกค้าทุกท่านเนาะสำหรับ วันนี้นะครับก็จะมากินอาหารเช้านะวันนี้ก็ผมก็ชอบกินกาแฟอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นกาแฟที่ผมชงมานะครับผม เป็นอเมริกาโน่นั่นเองนะครับผมวันนี้จะมากินกับนี่ครับผม กินกับเกาลัดเนาะนะครับเป็นอาหารง่ายๆนะครับผมมาเลยนะครับแพ็คอย่างดีแพ็คละ1กิโลกรัมนะครับสุญญากาศอย่างดีเนาะเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับผมเนาะ ชึบ ครับ นี่ครับเนื้อในมันเนาะ อย่างดีเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านลูกค้านะครับผม สำหรับใครที่สั่งซื้อไปเนาะก็แนะนำว่าให้เวฟเนาะเวฟ30วินาทีนะครับ30วินาที 2-3 รอบนะครับมันจะเปลือกมันจะ กรอบมากเลยนะครับแล้วก็แกะง่ายนะครับผมอันนี้ผมแกะให้ดูเลยนะครับ เช้าของเราวันนี้นะครับผมเพราะว่าตอนเช้าผมไม่ค่อยกินอะไรเยอะเนาะกินก็จะมีเพียงแค่กาแฟนะกาแฟนะครับเป็นอเมริกาโน่เลยทีเดียวนะครับผม ครับ อเมริกาโน่กินกับ เกาลัดเนาะ ครับ เอาครับท่านผู้ชมมาแกะกินกันเนาะนะครับผม นี่ผมแกะเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นอาหารเช้าวันนี้นะครับกินกับ กาแฟอเมริกาโน่นั่นเองนะครับผม ลงตัวเลยทีเดียวครับ ความขมของอเมริกาโน่กาแฟสดนะครับผม กับเกาลัด ที่มีรสหวาน ลงตัวสุดๆนะครับผม นะครับอาหารเช้า ง่ายๆครับแต่ สดชื่นกับกาแฟแล้วก็ เกาลัด อร่อยอร่อยนะอันนี้ผมแกะเรียบร้อยแล้ว ครับ Bellissimo.